สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทำการเกษตรนะครับนี่อ้อยคั้นน้ำนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ชลบุรีนะครับ นี่คุณลุงคนหล่อนะครับอ้อยคั้นน้ำ ที่ชลบุรีนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่มองหาอาชีพเสริมอยู่นะครับ นี่ครับอ้อยคั้นน้ำชลบุรี20 บาท ขายทุกวันเปล่าลุง ขายทุกวันเปล่า รายได้วันเท่าไหร่ครับเนี่ย อาชีพเสริม ฮะ ประมาณ ฮะ อ๋อ700-800คุณลุงบอก700-800นะครับเพื่อนๆ ก็อาชีพเสริมนะครับ นี่ วันนี้มาจันทร์มา ชลบุรี นี่มาเจอคุณลุงคั้นน้ำอยู่ข้างทางนะครับ เลยมาถามอ้อยเขาพอดีเขาบอกว่าหมดแล้ว รายได้ก็อยู่วัน700-800นะครับนี่ ดีมากเลย ครับเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปธุระ ครับสวัสดีนะครับคุณลุงไปก่อนสวัสดีครับ